ครับ สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกคนนะครับเนาะ ครับวันนี้ก็มาพบๆกับพ่อแต้มอีกเนาะพี่น้องเนาะ ทางวันพฤหัสที่สามตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดพี่น้อง ครับวันนี้พ่อแต้มพามาติดตามเลขลาวพัฒนาของเซียนหนองคายตัวเองเนาะพี่น้องเนาะ ครับมื้อวันพุธเนาะพี่น้อง วันพุธที่สองตุลาคมหกเจ็ดลาวพัฒนาออก ห้าเก้าศูนย์ สี่แปดเก้า ครับเลขล่างก็ออกศูนย์สี่เนาะพี่น้องเนาะ ครับของเซียนหนองคายงวดที่ผ่านมาก็หลุดนะพี่น้อง ครับหลุดก็คือหลุดเนาะพี่น้องเนาะบ่ได้ว่ากัน เพราะว่าเลขมันมานำกันนะครับเจ็ดแปดเก้านะครับงวดนี้ก็ตัวเก่าอีกเด้พี่น้องให้มานี่แต่ว่าสิเปลี่ยนแต่ตัวนี้แล้วนี่นะครับก็เข้าแต่เลขวิ่งเนาะพี่น้องเนาะบนล่างวิ่งโลดเจ็ดกับแปดก็มาแปดเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าจับคู่หลุดไปพี่น้องเพราะว่าเลขมานำกันหนึ่งสองสามนี่หลุดนะครับเอาบ่ว่ากันเนาะพี่น้องเนาะมีเขามีหลุดนะครับบ่ว่าครูบาอาจารย์ใดเนาะพี่น้องเนาะครับวันนี้พ่อแต้มพามาติดตามต่ออีกครับไปเบิ่งนำกันเนาะพี่น้องเนาะไปเบิ่งนำกันพี่น้องอย่ามาใกล้ๆกันพี่น้องเนาะชัดเจนบ่พี่น้องลาวพัฒนาเซียนหนองคาย บนล่าง ครับแปดกับเก้านะพี่น้อง ครับ สองสามสี่เจ็ดแปดเก้านะพี่น้อง ครับชุดวินพี่น้อง ครับจับคู่พี่น้อง สองแปด สองเก้า สามแปด สามเก้า สี่แปด สี่เก้านะครับ ครับเน้นนะพี่น้อง สองเก้า สามเก้า นะครับ ครับบานี้ส่วน ก็มีตกกันน้ำพี่น้อง ตัวกันได้พี่น้องเด้อ ครับ กัน สองเจ็ด สองเจ็ด สามเจ็ดนะครับ ครับ ชัดเจนนะพี่น้องเนาะ เอาจะลืมนะพี่น้องเด้อมักสอบตัวใดเฮาก็จะลืมกลับตัวไว้นำ พี่น้องเนาะ ครับ ครับเอาวันศุกร์นะพี่น้องเนาะวันศุกร์ที่สี่ตุลาคมสองห้าหกเจ็ดลาวพัฒนาเซียนหนองคาย บนล่างวิ่งรูดแปดกับเก้า ครับชุดเต็มเพิ่นกับสอง สาม สี่ เจ็ด แปด เก้านะพี่น้องเนาะ ก็มีสอง แปด สอง เก้า สาม แปด สาม เก้า สี่ แปด สี่ เก้า เน้นสอง เก้า สาม เก้าพี่น้อง ครับส่วนตัวกันกับสอง เจ็ด สาม เจ็ดนะพี่น้องเนาะ เอาอย่าลืมพี่น้องมักชอบตัวใดเฮาก็อย่าลืมกลับตัวไว้นำเนาะพี่น้องเนาะ ครับพอเตรียมข้ออวยพรคอยเข่าคอยแตกปังๆเด้อเซียนหนองคายงวดนี้ ครับรุดมาหลายงวดแล้วนะพี่น้องเนาะ ครับ เอาพ่อแต้มก็ขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อเซียนหนองคายเนาะครับเนาะที่ให้แนวทางลาวพัฒนาพ่อแต้มมา ครับฝากพี่ฝากน้องเอาไปเบิ่งไปเป็นแนวทางนำกัน ชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะพี่น้องเด้อตัวเลขเป็นแค่แนวทางเนาะครับเนาะ ครับฉะนั้นแล้วพ่อแต้มขออวยพรคอยเข่าคอยแตกปังๆครับพี่น้อง เอฟ ซี ก็จะได้โชคๆมันๆกันเนาะพี่น้องเนาะ ครับ เอาอย่าลืมนะพี่น้องเด้อเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้พ่อแต้มนำแดเนาะครับเนาะ เพื่อเป็นกำลังใจให้พ่อแต้มนำนะครับ ครับเอาสุดท้ายท้ายสุดนี้พ่อแต้มก็ขอกราบขอบพระคุณ เอฟ ซี ทุกคนนะครับเด้อที่เข้ามาเบิ่งมาติดตามพ่อแต้ม ครับพ่อแต้มขออวยพรให้มีแต่ความสุขความเจริญนะพี่น้องเด้อ ความเจ็บใหญ่ใดความไข้อย่าให้มีเนาะพี่น้องเนาะ ครับขอให้มีแต่โชคแต่ลาภให้ถูกหวยรวยเงินกันทุกทุกคนนะครับ เอาสำหรับคลิปนี้พ่อแต้มก็มีแค่นี้พี่น้อง เอาไว้พ้อกันคลิปหน้า ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม